อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรลาภลาภาภวันตุเม ระลึกถึงคุณงามความดีของไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้การเอื้อเฟื้อ ส่งต่อบูชาร่วมเผยแผ่บารมี กับแอดมินมานะคะ แอดมินมีความภาคภูมิใจและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ส่งต่อสิ่งดีๆ สู่ท่าน วัตถุมงคลไอ้ไข่ทุกชิ้นทุกองค์ จากวัดเจดีย์คือของแท้ที่ผ่านมือเรา มาทุกๆองค์ด้วยราคาแบ่งปันมิตรภาพ จากใจจากก้นบึ้งของจิตใจที่ดี จิตส่งต่อที่ดีจะนำมาซึ่งสิ่งดีงาม จากใจของแอดมินกราบขอบคุณทุกๆท่าน และขอให้ทุกๆท่านได้รับสิ่งดีงาม เจริญงอกเงยก้าวหน้าตามที่ท่านจิตศรัทธาที่ดีกับไอ้ไข่ทุกๆองค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ